เรื่องย่อละคร นักบุญทรงกลด ละครออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสทางช่อง7 เริ่ม 22 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.กำกับโดยชัยวุฒิ เทพวงศ์ บทประพันธ์เพชรสถาบัน บทโทรทัศน์ภูมิแผ่นดิน นำแสดงโดย มิกค์ ทองระย้ารับบท นักบุญทรงกลด อัษฎาพร สิริวัฒนกุลรับบทเทียนหอม ธนากรศรีบรรจงรับบทเฉาแซ่ฉอย สรัญญาชุณหศาสตร์รับบทเหมยฮัว นักบุญทรงกลด ทหารรับจ้างรบสงครามเวียดนาม นัดเจอกับเฉาแซ่ฉอย เพื่อนรักที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่ดันไปมีเรื่องกับทหารอเมริกัน แล้วถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าทหารอเมริกันตาย ทั้งนักบุญและเฉาต้องพากันหนีการไล่ล่าอย่างหัวซุกหัวซุน ทั้งคู่คลาดกันที่สถานีรถไฟ เฉาถูกควบคุมตัวไว้ในขณะที่นักบุญถูกล้อมจับบนรถไฟ จนต้องหนีเอาตัวรอดด้วยการกระโดดออกจากโบกี้รถไฟลงแม่น้ำ หลวงตาจันเป็นคนช่วยนักบุญไว้ นักบุญเล่าความฝันของเขาให้หลวงตาฟัง หลวงตาซึ่งรู้ถึงวาระจิตของนักบุญ จึงบอกว่าถึงเวลาที่นักบุญจะต้องสร้างกรรมดีเพื่อประเทศชาติแล้ว ก็ยิ่งสร้างความงุนงงแก่นักบุญ หลวงตาจันจึงมอบสร้อยที่ห้อยลูกดิ่งเพนดูลัมให้ และส่งให้นักบุญเดินทางไปที่จังหวัดระนอง นายทรงศักดิ์จัดงานเลี้ยงเล็กๆในคฤหาสน์ของเขา เพื่อต้อนรับเทียนหอม ลูกสาวคนเล็กของเขาที่สำเร็จการศึกษาสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่ เทียนหอมจะมาช่วยธุรกิจครอบครัว และมีโครงการที่จะเดินทางไปสำรวจป่าไม้ และเหมืองแร่ที่ระนอง ระหว่างที่เดินทางไประนอง รถทัวร์ของนักบุญโดนกลุ่มของเสือใบดักปล้น เสือใบเห็นรถของทรงศักดิ์จอดอยู่ ด้วยความถูกใจเทียนหอม เลยฉุดตัวเทียนหอมขึ้นม้าไป นักบุญสะกดรอยตามไปช่วยเทียนหอมถึงชุมเสือใบ แล้วพากันหนีจนไปพักในถ้ำแห่งหนึ่ง คืนนั้นเองเทียนหอมเปิดกระเป๋านักบุญ เห็นหนังสือพิมพ์มีข่าวประกาศจับคนร้ายชื่อนักบุญ เทียนหอมกลัวเลยวิ่งหนีออกไป จนไปตกหลุมดักสัตว์ของพรานสิงห์ และนักบุญก็ต้องตามไปช่วยขึ้นมาอีกครั้ง นายทรงศักดิ์กระวนกระวายใจมาก นอกจากเขาแจ้งตำรวจให้ตามหาลูกสาวเขาแล้ว เขายังจ้างจินฟง เหมยฮัวและฟู่เฉิน ออกตามหาอีกด้วย เสือผาดจอมโจรไร้หน้ากำลังคิดการใหญ่ที่จะปล้นใครบางคนในตัวจังหวัดระนอง เขาต้องการสมัครพรรคพวกเพิ่ม นอกจากเพลิงมือมีดและมิ่งมือตะขอ จึงบุกไปช่วยลูกน้องเก่าแหกคุก เพื่อต้องการลูกน้องเพิ่ม ในจำนวนนี้มีนักโทษประหารที่ชื่อเสือครุยเคราดก ลอบหนีออกมาด้วย และตามไปรับใช้เสือผาดที่เขาหัวโล้น ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของเสือผาด เพราะเสือผาดสวมหน้ากากตลอดเวลา อีกทั้งยังเก็บตัวมิดชิดไม่ยุ่งกับใคร นักบุญกำลังจะพาเทียนหอมออกจากป่า แล้วมาเจอกับฟู่เฉิน จินฟง และเหมยฮัว เกิดการต่อสู้กัน นักบุญสู้ไม่ได้และได้รับบาดเจ็บแต่หนีไปได้ จินฟงแสดงตัวว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากนายทรงศักดิ์ให้มาตามหาเทียนหอม เทียนหอมดีใจและเป็นเพื่อนกับเหมยฮัว ด้านเฉาเดินทางมาถึงจังหวัดระนอง และต้องการเงินใช้ จึงเข้าไปต่อยมวยที่สนามมวยของกิตากาวะ เขาชกชนะเป็นที่ประทับใจของกิตากาวะ กิตากาวะรับเฉาเป็นลูกน้องประจำ ซึ่งก็ต้องทำงานกับพวกของจินฟงด้วย ทั้งหมดวางแผนที่จะออกสำรวจป่าและเหมืองแร่ นายทรงศักดิ์อยากซื้อเหมืองแร่ของโมรี กิตากาวะรับเป็นนายหน้าเจรจาให้ โมรีมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเสือผาดแบบลับๆ ดังนั้นเธอจึงมีคนคุ้มครอง แม้แต่ตำรวจใน3จังหวัดใกล้เคียงยังไม่กล้ากับเธอ และมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่ได้เห็นใบหน้าของเสือผาดในตอนนี้ โมรีต้องการคนที่จะมาเป็นผู้คุ้มครอง เสือผาดจัดหาให้ และให้โมลีมาเลือกเอาเอง กริดไม่พอใจที่โมลีไปคบกับเสือผาด แต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้เพราะไม่อยากมีเรื่องกับเสือผาด นักบุญหนีหัวซุกหัวซุนมาตามป่าแถวชายแดน แล้วมาพบกับจ่าโทน ตำรวจตระเวนชายแดน นักบุญบอกว่าเขาหนีคดีมาแล้วเล่าความจริงให้ฟัง จ่าโทนเข้าใจและเห็นว่านักบุญมีฝีมือ แทนที่จ่าโทนจะจับเขา กลับแนะนำให้ไปที่ชุมเสือผาด โมรีเห็นนักบุญก็ถูกใจ จึงขอไว้เป็นลูกน้อง โดยทดสอบฝีมือด้วยการเอาไปต่อยมวยประชัน กับคนของมาดามหวาหวา ก็คือเฉา งานนี้ทำให้เพื่อนรักได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่ต่อยกันไม่มีใครยอมใคร พรานสิงห์บังเอิญไปพบกับจอมปลวกในป่า ซึ่งที่แท้คือซากศพของกุลีจีนที่ตายไปกว่า 20 ปีแล้ว พรานสิงห์เอามีดแซะดู และก็มีทองก้อนหล่นลงมา2ก้อน จึงเอาทองไปขาย เจ้าของร้านทองซื้อไว้และนำไปขายต่อให้กิตากาวะ กิตากาวะแปลกใจที่ทองก้อนนี้มีลักษณะรูปดอกซากุระเช่นเดียวกับทองอีกก้อนที่เขามี กิตากาวะอยากเจอพรานสิงห์ พยายามให้คนพาตัวพรานสิงห์มา แต่สุดท้ายพรานสิงห์ก็ถูกเสือใบฆ่าชิงทองไป เสือใบเข้าไปทำงานในเหมืองของโมรี ภายในเหมืองได้มีการขุดพบซากกระดูกโบราณนับสิบ พร้อมด้วยกล่องไม้ นักบุญหยิบกล่องไม้ขึ้นมาดู แล้วรู้สึกได้ถึงความร้อนจากลูกดิ่งที่ห้อยคอไว้ แต่กริดเอากล่องไปเก็บไว้เอง ทำให้นักบุญพลาดที่จะรู้ความลับจากกล่องไม้ หลังจากที่ข่าวทองแพร่สะพัดไป ทุกคนเริ่มเบนความคิดมาเป็นจุดเดียว คือต้องการค้นหาทองสมัยสงครามที่เชื่อว่าญี่ปุ่นนำมาเก็บไว้ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของนักบุญต้องข้ามผ่านความโลภ ความอาฆาต การต่อสู้แย่งชิงไปให้ได้ แต่ภายใต้ความกดดันต่างๆ ยังแฝงไว้ด้วยไมตรีที่กำลังงอกงามขึ้นมาทีละนิด ระหว่างนักบุญและเทียนหอม รวมถึงเฉาและเหมยฮัว ที่คล้ายๆจะเป็นไม้เบื่อไม้เมา แต่แท้จริงทั้งหมดมีความรู้สึกที่ดีแก่กัน